ในรูปนักเรียนเห็นอะไรเอ่ย
เรือ
เห็นเรือ เราเคยเห็นเรือแบบไหนบ้าง
เรือโป๊ะเรือใบ
เรือโป๊ะเป็นยังไงเรือโป๊ะ
เรือใบเอาไว้ใส่
เรือใบเคยเห็นเรือที่เขาขน
เรือใบ เป็นเรือยาง
เขาเคยเห็นเขาขนตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆไหม
อันนั้นเรือไททานิก
อันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไร
เรือใบ
อันนี้เขาเรียกว่าเรือใบเรือที่เราเห็นแต่ละชนิดมันสามารถบรรทุกได้เท่ากันไหม
ไม่
ถ้าเรือลำใหญ่มันบรรทุกได้มากหรือบรรทุกได้น้อย
ไม่
ได้มากแสดงว่าอันไหนเรือเล็กๆก็บรรทุกได้นิดหน่อยใช่ไหม
ใช่
เรือแต่ละ อันที่เราเคยเห็นหรือที่ครูเปิดให้ดูรูปร่างหน้าตาเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนจะมีแต่ว่ามันคล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันโอเค
แต่แค่มันลอยได้
เดี๋ยววันนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้คุณครูจะ
คำว่าเรือ
พานักเรียนมาสร้างเรือจากแผ่นกระดาษ
วิ่งยังไงวะ
สร้างเรือจากแผ่นกระดาษ
ผมเคยเห็น
หนึ่งเราจะมีนี่เลย กล่องใสๆนี้เราจะใส่น้ำไว้จำลองให้มันเป็นเหมือนอะไร
ทะเล
เหมือนทะเลเหมือนแม่น้ำเราโอเคจำลองเสร็จแล้วทีนี้มีอะไรให้อีก
แม่น้ำโขง
ต้องมีเรือเราจะแทนเคยพับเรือกระดาษไหม
เค
ไม่เคย
ย
ทีนี้เราต้องคิดช่วยกันคิดแล้วว่า4คนนี้5คนนี้เฟรมนั่งลง4คนนี้5คนนี้ เราจะทำยังไงให้เรือเราลอยบนแม่น้ำเราได้
ก็ให้มันเป็นสีเหลืองครูครับ
โดย
แต่กระดาษมันลอยอยู่แล้ว
ครูมี อุปสรรคให้ กลุ่มไหนใส่ลูกแก้วได้เยอะที่สุดกลุ่มนั้นชนะ เข้าใจไหม
ว้าว
อันนี้เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนของที่เราบรรทุกในเรือใช่ไหม
หินครับหิน
เปรียบเสมือนของเหมือนเรานั่งอยู่บนเรือปุ๊บแล้วมีคนมานั่งใช่ไหม อย่างเงี้ยทำยังไงมันจะลอยได้นานที่สุด ครูมี
เท
เทปใสให้เผื่อเราอยากติดเรือพับเรือติดเรือหรือบางคนพับเฉยๆก็ได้ไม่ต้องใช้เทปก็ได้
เรือไททานิก
และครูมีอะไรให้อีกครูมีเทียนให้ เผื่ออยากทาเรือไม่ให้น้ำมันเข้าแล้วแต่เรา ครั้งแรก คุณครูจะให้เราใช้กระดาษกลุ่มละ1แผ่นก่อน ตัวแทนออกมารับ กลุ่มละ1แผ่น
เนื้อ ผมต้องใช้แม็กคูต้องติดตรงนี้ครู เฮ้ยแบบนี้ก็ได้
แม็กอยู่กลุ่มไหนครับเอาให้เพื่อนด้วย
แกะให้หน่อยไม่เอา 5 16 17 8 19 20 21 22 23
24
2
2
3 อันนี้น้อยสุด
3 4 5
5 6แล้ว 7 8 9 10 11
โดยมี
โดยมี
สมาชิก
สมาชิก 4 คน
ดังนี้
ดังนี้
หนึ่งค่าย
1เหนือ
สวัสดีครับผม อะไรล่ะแนะนำตัว
เด็กชายสารันเหนือ
สอง
2น้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
หนูชื่อเด็กหญิงวิลาวัน เข็มพลค่ะ 3อุ้ย
สวัสดี
ครับชื่อเด็กหญิงประเสริฐ
ดิฉัน
ดิฉันชื่อเด็กหญิงยาดาสว่างคุณค่ะ
ทำเรือมากี่แบบครับ
ทำเรือมา3แบบ
สามแบบแบบที่หนึ่งได้กี่ลูกบรรทุกลูกแก้ว
28ค่ะ
28ลำที่สอง
41ค่ะ
41ลำที่สาม
40ค่ะ
40ลำไหนเราเยอะสุด
41
41ลำที่สองโอเค หลังจากที่เราทำเมื่อกี้ เราจะเห็นว่าเรือของเราแต่ละลำเป็นยังไง บรรทุกได้เท่ากันไหม
ไม่ได้
บางคนใส่ได้นิดเดียวก็จมแล้วเป็นเพราะอะไรเราคิดว่า
เรา เรือ
มันไม่ เรือมันคนละรูปแบบ
รูปแบบเป็นยังไงมันเล็กเกินไปใช่ไหม
เล็กเกินไป
ใหญ่เกิน
กับใหญ่ รอบแรกเลยกลุ่มไหนได้เยอะสุด กลุ่ม3ทำไมถึงได้เยอะสุดเพราะอะไรคิดว่าตัวเองได้เยอะสุดทำไมถึง
เพราะว่าเราออกแบบได้กว้างแล้วก็
โอเคกลุ่ม3บอกว่ากลุ่ม3ทำเรือกว้างๆมันเลยใส่ได้เยอะใช่ไหม
แล้วก็ใหญ่ด้วย
แล้วก็หนาด้วยครับ
กลุ่ม2ทำไมแป๊บเดียวจมแล้วเพราะอะไรตอนไหนตอนแรก เรือเราเล็กใช่ไหม
ครับ
เราทำแบบเราพับแบบเล็กๆใช่ไหม
ครับ
มันเลยจมไป
ครับ
แสดงว่า รูปร่างของเรือมีผลไหม มี อีกอย่างหนึ่งเธอว่า ครูสังเกตเห็นเราคุยกันว่า วางตรงนี้มันแข็งแล้วเอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้แสดงว่าการวางลูกแก้วมีผลไหม
ไม่
มี เพราะว่าเป็นยังไงถ้าเธอวางที่เดิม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 
มันจะหนัก
เป็นยังไง
มันจะเอียง
มันเอียงไปทางเดิมเพราะฉะนั้นเธอเลยคุยกันว่าเอามาวางฝั่งนี้บ้างใช่ไหม
ใช่
เอามาวางฝั่งนี้บ้าง
แต่ไม่มีใครฟัง
นะครับ เห็นไหมมันเลยเอียงเอียงเอียงไปด้านเดียวแสดงว่าการวางตำแหน่งก็มีผล แสดงว่าเธอไปขึ้นเรือ เป็นยังไงไปขึ้นไปอยู่ท้ายเรืออย่างเดียวเลยได้ไหม
เรือยกล้อครับ
ไม่ต้อง เขาเรียกว่าให้มันเป็นยังไง balance ให้มันสมดุลกันใช่ไหม เหมือนเธอเล่นไม้กระดกใช่ไหม เธอก็ต้องให้มันนั่งให้มันสมดุลนะครับนั่งให้มันสมดุลโอเคนะครับวันนี้ รูปทรงของเรือมีผล การกระจายน้ำหนักก็มีผลโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีกิจกรรมใหม่อีก 7 กิจกรรม
เย้
นะครับ โอเคหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ